สดชื่นกันไปอีกแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ตัวเน้นหน้าช่องใส่หนักนะครับ ที่ทางด้านของราซิโอที่ผมให้ไปนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ เปิดบ้านเอาชนะซาแลนิตาน่าแบบขาดลอยเลยครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งใครที่ตามและเอาไปเน้นใส่หนักตามที่ผมบอกนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สดชื่นจุกๆกันไปเลย และสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องใส่หนักวันนี้นะครับ ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับ ก็มองไปที่คู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับทางด้านของลูตันทาวน์สำหรับคู่นี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอกาสชนะนะครับแทบจะการันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆนะครับแต่ทว่ากำแพงวันนี้ที่พวกเขาเปิดมานะครับค่อนข้างแรงและน่ากลัวจนเกินไปหน่อยนะครับซึ่งทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนะครับก็มีโปรแกรมทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรออยู่ด้วยนะครับก็อาจจะมีการ rotation อย่างแน่นอน แต่ถึงแม้จะ rotation นะครับผมก็ยังมองว่าศักยภาพตัวผู้เล่นเนี่ยก็ยังดูเหนือกว่าทางด้านของลูตันทาวน์อยู่พอสมควรครับผมจึงมองว่านะครับคู่นี้นะครับถ้าจะให้ไปเน้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมันมองยากเหมือนกันนะครับความจริงมันมองไม่ยากหรอกความจริงผมก็อยากเน้นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ว่าวันนี้กำแพงมันเปิดมาแรงจนเกินไปหน่อย ผมเลยขอเลือกไปในเรื่องของสูงแรกจะดีกว่าครับเพราะว่าทิศทางของสูงแรกนะครับต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้นะครับกระแสน่าสนใจมากนะครับและทางด้านของลูตันทาวน์เองนะครับวันนี้รับบทเป็นผู้มาเยือนด้วยนะครับน่าจะโดนกดยับอย่างแน่นอน ผมจึงมองว่าในครึ่งแรกสองลูกน่าจะมีเห็นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคู่นี้ก็มองไปในเรื่องของสูงแรกกันได้เลยครับและส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวสดชื่นอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ